วันนี้เราทำอะไรกัน
โอ้ วันนี้เราจะมา <coughs> วันนี้เราจะมาเข้า Darkwood กันนะฟิวเข้าใจไหม
เอาเด็ก
ฮะ เราจะเข้า Darkwood ไปตามหา
มันมีอะไร
copper น่ะ ซึ่งกูเจอมาแล้ว copper เราจะไปขุดกันเลยไหมหรือเราจะเข้า Darkwood ก่อนไปเดินเล่นก่อนไง
ไปเดินเล่นก่อนดีกว่าไปกูอยากเข้าทั้งบุก
ไปไปกันไปเดินเล่นก่อน งั้นนำไปเลยทางเนี้ยทางเนี้ยทางคอกหมูอะเห็นปะ
กูไม่รู้ทางไอ้เหี้ย
นี่ไงเอาทางคอกหมูไง เดี๋ยวเราไปตัดไม้นะฟิวไม้ที่เรียกว่า core คือมันเป็นไม้แบบ core wood อะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นนกฟิว อืมแตกโอ้แกน่ะ
โอ้ยแผ่น เก้า
เฮ้ย จะตกใจหมด อืม
อ้าวไม่โดน
อืมฟิวไม่ต้องเล็งสูงนะเพื่อนเพราะเรามี Better Archer ไง โอ้เนี่ยเราจะเข้ารถป่าดำนะโอเคไหมเราจะหา dungeon โอเคไหม dungeon กระดูกไว้ฟิว
โอเค
ไปเดินหา dungeon กระดูกก่อนนะ
กูเคยเจอมาแล้ว part ที่แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ ไหนงั้น
มันไล่ตามกูอะ
งั้นมึงเดินไปเลยเดินนำไปเลยเพื่อนเดินนำไปเลย ไปตรงไหน
ทางอันนี้
โอ้ปรับ เอฟ พี เอส แล้วแม่งโคตรนี้เลย โคตรจะ เท่ไอ้ฟิวเนี่ย ถ้าเอาเมาส์มึงต้องเอาเมาส์ชี้ที่หินด้วยนะเว้ยถ้าหินก้อนใหญ่ๆเห็นปะ
ทำไม
มันจะมีโอกาสเจอ copper ไว้เพื่อนอาจจะเป็น copper นะ ใช่เราต้องใช้ copper ไง เฮ้ย คือมีตัวอะไรสู้ยืนอยู่อ่ะฟิว ตามมาฟิวตามมา
เดี๋ยววะ
นี่ไง โอ้มีกระดูกเต็มเลย
นี่ไง ดูดูกู คือเจอ
อุ้ยมันยิงมันยิงธนูฟิวมันยิงธนู กูกำลังทำโลเพื่อน เราไม่ได้เตรียมพร้อมมาด้วยฟิวยุดด้วยตรงกูเนี่ย
กูกูโดนเหมือนกัน
ไปกันธนูก่อนดิ
โอ้ยยี่มันยิงโคตรแรง
อุ้ย ยิงแรงมากยิงแรงมาก
อืม
พี่มาดิ อยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนวะ
ไม่โดน
โอ้ช่างมันฟิว เราสามารถลงไปได้เลยไหนลองคุยกับกาสิ สมมีสมบัติข้างล่างอืมถ้า
ไอ้เหี้ยเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย
dungeon ทั่วไปในโลกนี้อาจจะเป็นอะไรทำล่มสลาย ไปฟิวจะซัดเข้าไปเลยเพื่อน
ไปดิเข้าไปดิเฮ้ยแป๊บนึง
จะตายนะ
กินอาหารก่อน
จะตายนะ ไม่ไงอาหาร
กินอะไรน้ำผึ้งดีไหม
น้ำผึ้งน้ำผึ้งเนื้อไงเอ้ยฟิวฟิวฟิวโอ้ยคนแรงอ่ะ
เหี้ยโอ้โห
มึงด่ามันดิเราทำโลเลยฟิว อุ้ยเอาเก็บกระดูกไว้อืมเอาไปทำฟิวกลับกลับก่อนกลับก่อนไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหวมันตีแรงมากเว้ย
Two thousand years later.
เฮ้ยโอ้ โอ้หนังหมูแปดอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโล่คนละอัน โอ้โล่เป็นโล่โล่กลมนะ มึงจะเอาโล่ใหญ่หรือโล่กลม
โลกกลมดีกว่า
จะเอารูปรูปลักษณะแบบไหนเอ้ยกูเป็นทาร์เกเรียนกูขอเป็นแดงดำแล้วกัน
เอาสีฟ้า
สีฟ้าเหรออ่ะเนี่ยสีฟ้า กูคือ House of Targaryen ไงวิว
ไม่รู้จัก
เอ้ยไม่รู้จักเออโห อันนี้นี่นี่โล่โล่
นี่
ลองไปด้วยนะฟิวนะ
กดใช้ไง
กดกด
อ๋อกดที่ขวา
กดเออกดกด กดที่เลขก็ได้
เอาแล้ว กูใช้กูใช้ห้องกันไม่ได้
ใช่ไม่ก็นี่ไงกดเดี๋ยวเหมือนกูว่า กูถือที่สองอันอ่ะ
ถือโลถือโลโน้ได้
เออ กดกด R เป็นการเก็บไว้ฟิวแล้วกด I ครั้งนึงขึ้นมามันจะถือมันจะถือใหม่อ่า เกมนี้มี parry นะฟิวถ้าบล็อกบล็อกไอเนี่ยบล็อกตรงจังหวะแล้วมันจะนี่นะศัตรูจะ stun เลย แฟนเถอะเต็มเลยโครงกระดูกตรงนี้ก็มีมีตรงนี้ก็มีติดไฟดิมึงอ่ะติดไฟดิมึงอ่ะ ฮะ บล็อกอืม parry มึง ฟิวเห็นต้นสูงๆนี้ปะ
อืม
นี่คือต้นที่เราต้องใช้ครับของท่านต่อไปเว้ย ต้นสนไง
เอาเยี่ยมาดู
เฮ้ย บล็อกเอ้ย parry อืม โอ้ยตาย อืม
กวาง
ตาย คือนี่นี่คือนี่คือลาสเบอร์นี่คือเบอร์บลูเบอรี่ฟิลบลูเบอรี่
องุ่นองุ่น
เฮ้ย
เอาพวกกูเก่งนะครับอืม
โอ้ โอ้ของก็เยอะ มาเยอะฟิว
อืมอืม
ตายดิมึงอ่ะ อ่ะกินก่อนกินก่อน เดี๋ยวสอนไปฟิว กด E เข้าไปเลย ห้องฝังศพ ถ้ามีอันตรายใดๆมาฟิลมึงขึ้นมาบนนี้นะขึ้นมาบนหินตรงเนี้ยมันจะทำให้นี่เว้ย เฮ้ยฟิลไม่ทำให้ศัตรูขึ้นมาไม่ได้ คนจ้องเหรอฟิล
สไตล์
ได้ได้เสียงไหม
ขวาซ้าย
เฮ้ย กูแพรรี่ทันไง
ประตู
มันนี่ผีเนอะฟิล
กำเจียนแคบแคบไอ้เหี้ยขอเขากดชัด
มันเป็นห้องศพไปฟิลเฮ้ยฟิลตัวกู มันถือโล่โอ้เหี้ยทำไมเมาช้าอย่างวะเนี่ย
ตึง
โอ้ย อืมบล็อกไปดิ อืมกูตายละ กูตายละถอยถอยถอย
ไปฟันกูโดนไอ้สัตว์อืม
อืมเฮียตายเฮ้ยเนี่ยคือเห็ดเห็ดของดีฟิว
เห็นดิเก็บ เก็บไว้ มีเหี้ยอะไรแล้วตรงนี้ กล้อง โอ้ยเหี้ย อะไรวะเสียงอะไรวะ
เสียงผีไง
ขนนกกับไอ้เหี้ยรูบี้วะ
เก็บไว้เก็บไว้
ประตูทางไหนได้ไหมไม่มี
นี่นี่ทางทางเดิมเหมือนกันทางเดิม นี่นี่ เอาไปเลย
เฮ้ยผี โกสเลยอ่ะมันชื่อโกสโอ้โหเหี้ยตีโคตรแรงโอ้ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย ฟิวฟิวตีไม่เข้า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 เอามามา ตีไม่เข้าตีไม่เข้า มันหยุดเนี่ยเลยฟิว เฮ้ย อืมกดจริง
มันอยู่หลังกำแพง
โอ้ยโดนควัน
ทำไงดีอะไอ้เหี้ยวิญญาณร้าย
โอ้ยควันควัน
เฮ้ยยิงธนูได้มันเจ็บ
ผีโดนเรายิง
ธนูไฟอ่ะเป็นไง
อืมยิงยิงอ่ะ
หานี่
อืมติดไฟผีติดไฟเหรอติดไฟเหรอตายเฮีย เอาไม่ตอบเลยเลย
ผีอะไรยังมีอะไรแบบ
ตรงนี้มีประตูนะเพื่อน
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ คอเจอคออะไรสักอย่าง
เฮ้ยอ๋อไอ้คอนี่มันเอาทำประตูมิติได้ไหมฟิว
รูบี้ กระเป๋าจะเต็มแล้ว
ไหนไหนไหน กูขอคลอหน่อยเผื่อกูจะได้เรียนรู้ ไอ้ฟิวตอนเก็บเก็บลูกธนูได้นะ
เออ เยอะแยะธนู
โอ้เจ๋งเนี่ยจะได้เตาเผาแล้ว ตั้งเตาเผาแล้วแล้ว เนี่ยต้องตามหาคลอ
มา มาเยอะใช่หรอ
ไหน
เสียงอะไร
ไม่มีไม่มีหมดแล้วมั้ง โอ้มีแค่นี้เองเหรอ
ตันอะ
หมดแล้วหมดแล้วมีแค่นี้แหละ
ไปทำดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวกู mark ไว้ก็
เฮ้ย ขวานกูจะพังอ่ะ
ตาย เฮ้ยเนี่ยทองแดงฟิว
เฮ้ยดับเลย
เนี่ยเจอทองแดงแล้ว อ้าวกูไม่เก็บ
มันดับเม มันดับเมทัลนะนี่มา
ไม่ทันเลย
ไม่รู้
ไหน
ไม่ใช่เมทัล ถูให้มัน
โอ้ เมล็ดต้นไม้ดึกดำบรรพ์อ๋อเอาไปเรียกมันมีมันมีอันนึงที่เอาไปเรียกบอสอะ เนี่ยฟิว copper เนี่ยขุดเลยไหม
เนี่ยนะ
ใช่นี่คือ copper
ก้อนใหญ่เนี่ยนะ
ใช่ลองเอาเมาส์ชี้ดิมันจะขึ้น copper เห็นปะ
ทรงพลังมาก